มีบทความจากทาง Franklin Templeton ฮะ
ครับ
ชื่อบทความว่าสรุป หก อคติทางพฤติกรรม ที่ขวางกั้นความสำเร็จด้านการลงทุน นี่คือแปลจากตรงตัวมามันเลยอะคำมันเร็วๆอะ <laughs> แบบว่า
<chuckles>
ค่อนข้างแบบว่าประดิษฐ์ประดิษฐ์นิดนึง
ครับ
เอาจริงก็คือว่าคิดแบบไหนอะที่ทำให้ลงทุนไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม
ก็เป็นบทความจากอ่าเป็นบทวิเคราะห์จาก Franklin Templeton แล้วก็มาแปลโดยอ่าทางทีมงาน FINNOMENA นะโดยนามปากกาของอ่าผู้ชายคนนี้ชื่อเพื่อนผู้ใจดี
ครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ครับ ผู้หญิงครับ
<laughs> โอเคครับ อย่างแรกเลยครับอ่าอ่าเขาเรียกว่า availability bias หรือว่าพฤติกรรมที่เขาบอกว่าความคิดของเราเนี่ยถูกชักจูงหรือถูกถูกโน้มน้าวด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมา
ครับ
หมายถึงอะไรยกตัวอย่างเช่นอย่างในกราฟนะก็จะเห็นว่าในช่วงที่เขาบอกว่าพอตลาดอย่างตอนวิกฤตซับไพรม์ตอนปี สองพันแปดอะตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยปรับฐานลบไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอถามนักลงทุนตอนปลายปี สองพันแปด ว่าคิดว่าปี สองพันเก้า อ่ะ return ของตลาดหรือผลตอบแทนของตลาดจะเป็นยังไง
อืม
คือไปเอาว่าก็ในเมื่อมันลบมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้มันน่าจะไม่ดีหรือเปล่า เพราะเศรษฐกิจมันแย่
อืม
ทุกคนก็เลยคาดการณ์ว่าผลตอบแทนออกมาน่าจะแย่กว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำ
ครับ
ค่าเฉลี่ยของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะผลตอบแทนก็บอกเรายาวๆนะ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีนี่อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนบอกว่าน่าจะขึ้นได้นิดหน่อย ส่วนใหญ่นะ สองในสาม บอกลบด้วยซ้ำไป แล้วดูความจริงครับ ความจริงคือตลาดหุ้นปี สองพันเก้า บวกได้ถึง ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่านักลงทุนเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะคาดการณ์โดยใช้สิ่งที่ตัวเองอยู่หรือสถานการณ์ที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมันจะเต็ม ถ้าตอนนี้ตลาดมันบวกอยู่ เราก็จะมีความโลภเยอะขึ้น ถ้าตลาดมันอยู่ในแดนลบ เราก็จะมีความกลัวมากขึ้นนั่นเอง เราต้องตัดเรื่องนี้ไปคือพอเราพอสมมตินะว่าเราคิดถึงเรื่องนี้ คิดซะว่ามันคือ bias ทางความคิดแบบนึง เราต้องตัดเรื่องไออ่าอ่าความรู้สึกอันนี้ออกไป อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สองครับ herding herding คือเราอ่าอ่าชุดความคิดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราทำตามคนส่วนใหญ่ เพราะกลัวว่าจะตกรถเขาเรียกว่า FOMO fear of missing out หรือว่ากลัวจะติดดอย คือเห็นคนอื่นแห่ขายแล้วฉันขายด้วย อย่างราคา บิตคอยน์ เมื่อวานเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใครที่อยู่ในตลาดนะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุน แล้วเข้าตลาดคริปโตเป็นที่แรกเนี่ย ผมคิดว่าตอนช่วงแถวๆประมาณตอนที่ราคาบิตคอยน์ไหลอ่ะ มีคนขายลงมา ซึ่งจากประสบการณ์ สิบ ปีของผมนะ อาจจะผิดก็ได้นะแต่เวลาเห็นอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้เพราะอะไร
ครับ
เวลาเห็นลงแบบเนี้ย ผมจะตัดเรื่องความกลัวออกไป แล้วหาจังหวะในการเข้าโดยใช้ข้อมูลการตัดสินใจตัวอื่นประกอบ เพราะฉะนั้นถ้าเพราะถ้าดูแต่ราคามันยังไงมันก็กลัว
อืม
นะฮะ อย่างดูเลยฮะ Tulip Mania ก็คือเหตุการณ์ฟองสบู่ทิวลิป บวกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนร่วงนะครับร่วง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมันร่วงเยอะใช่ไหมมีตอนช่วงอ่าอย่าง
ครับ
ดอท คอม อย่างเงี้ยบวกไป สองร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปี ตอนปรับฐานนะจาก peak to low เนี่ยลบไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นได้ คือเวลาขึ้นขึ้นเยอะเพราะคนแห่ตาม เวลาลงลงเยอะเพราะคนแห่ตามเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราต้องไม่เป็นคนส่วนใหญ่ เราต้องเป็น contrarian เราต้องเป็นคนสวนเทรนด์เหล่านั้นให้ได้นะครับถึงจะชนะในระยะยาว ตัวต่อมาครับ อันนี้คือกราฟให้ดูครับ Franklin Templeton กราฟเส้นสีเขียวก็คือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ส่วนเส้นไอตัวโซนที่เป็นโซนสีฟ้าก็คือ Money Flow หรือเม็ดเงินลงทุนไหลเข้า จะเห็นว่าตลาดหุ้นน่ะจะขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีเงินลงทุนไหลเข้า หรือถ้ามีเงินลงทุนไหลเข้าแล้วไหลเข้าไม่เยอะ การขึ้นนั้นก็จะไม่ยั่งยืนอย่างปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบ เห็นไหม แล้วตลาดหุ้นเนี่ยเวลามันลงนะ มันจะมี money outflow แล้ว money outflow เวลาสมมุติว่ามันออกมาเยอะๆมากๆนะ มันมักจะเป็นจุด bottom ของตลาดในรอบนั้นๆ อันนี้ก็คือจากสถิตินะนี่เอามาให้ดูจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
ต่อมาครับ ความคิดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าความคิดที่เรียกว่ากลัวความเสี่ยงกลัวความเจ็บปวด loss aversion ก็คือการที่เราคิดว่า เออเสียเพียงแบบว่า อยากได้เยอะๆ
ครับ
แต่ตอนเสียเสียไม่ได้
เออ
ไม่อยากเสีย ถ้าเราคิดอย่างนี้นะบอกว่าสมมติเราเป็นความคิดของตัวเองว่า เราอยากได้แต่ขาดได้เยอะๆแต่ว่าเวลาคิดกับตัวเองคือเวลาเสียเนี่ยยังหาทำใจไม่ได้ในการเสีย วิธีคิดแบบนี้จะทำให้เราอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำมากกว่าความมากกว่าความเป็นจริง แล้วพอเราอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำมากกว่าความเป็นจริงมันแปลว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในระยะยาวของเราจะแย่กว่าค่าเฉลี่ย แล้วในยุคนี้สินทรัพย์เสี่ยงต่ำมันยิ่งดอกเบี้ยต่ำด้วยปั๊บพอมันยิ่งดอกเบี้ยต่ำหรือผลตอบแทนต่ำมันแปลว่าคนที่อยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงสูงนะกระจายการลงทุนแบบ asset allocation อย่างถูกต้องลงทุนในกรอบระยะยาวแน่นอนว่ามันอาจจะมีจ่ายค่าครูอย่างไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาใครลง ARK ลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครเพิ่งซื้อบิตคอยน์เมื่อตอนต้นปีอย่างเงี้ยตอนนี้อ้าวกลายเป็นว่ากำไรหายหมดมันอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเราใส่ความรู้เข้าไปเรื่อยๆผมไม่ได้บอกให้ถือยาวอย่างเดียวใส่ความรู้ใส่ภูมิคุ้มกันเข้าไปเรื่อยๆผลตอบแทนของ risky asset นะไม่ว่าตลาดหุ้นประเทศไหนก็แล้วแต่มันชนะเงินฝากมันชนะเงินเฟ้อในระยะยาวนั้นคนที่มีความกลัวอยู่เนี่ยเขาบอกว่าให้ย้ายออกมาอย่าไปกลัวมันเยอะนะฮะ อย่างที่สี่ครับ present bias ก็คือว่าพฤติกรรมที่เราให้ค่าหรือว่าให้มุมมองกับปัจจุบันมากกว่าอนาคตอันห่างไกลแปลว่าอะไรสมมุติว่าได้เงินโบนัสออกมา
ครับ
เราก็คงอยากจ่ายวันนี้
อืม
ถามว่าทำไมคนไทยที่เสียภาษีเนี่ยถึงซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอฟ เอฟ น้อย
ครับ
บางคนซื้อไม่ได้เต็มวงเงินด้วยก็พอรู้สึกว่าโหมันล็อกยาวทั้งสิบปีข้างหน้าไม่รู้ตลาดหุ้นจะเป็นยังไงฉันใช้วันนี้ดีกว่า วิธีการคิดแบบนี้มันเลยทำให้อเมริกาเนี่ยนะเป็นประเทศที่ประสบปัญหาประเทศหนึ่งเพราะว่าคนอเมริกาเนี่ยมีอัตราการออมค่อนข้างน้อยเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาทีหนึ่งรัฐเลยต้องพยุงและเข้าไปช่วยค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ว่าถ้าเรามีเงินออมในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือลงทุนในระยะยาวนะแบ่งไปว่ามีมุมมองการลงทุนในระยะยาวมากขึ้นเราจะสามารถลดความเสี่ยงของการขาดเงินในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็คืออย่าไป อย่าไปพยายามใช้เงินหรือว่าอยากจะอยากจะได้ value กับปัจจุบันมากเกินไป เผื่อให้ตัวเองในอนาคตให้มีความสุขด้วยนะฮะ อย่างที่ ห้า ครับ anchoring เขาเรียก anchoring นี่คือทอดสมอไหมใช่ไหม พฤติกรรมนี้ก็คือเราจะพึ่งพาข้อมูลชนิดใดชนิดหนึ่ง มากเกินไปในการตัดสินใจคือมี bias อย่างเช่น ตลาดหุ้น วิ่งขึ้นมาปั๊บสมมุตินะตลาดหุ้นวิ่งขึ้นมาแล้วทำจุดสูงสุดอย่างหุ้นไทยพันแปดร้อยห้าสิบเราจะถือว่าจุดเนี้ยถ้าขึ้นมาอีกทีนึงนะฉันจะขาย แล้วเราจะเห็นมันก็จะกลายเป็นแนวต้านชั้นดีก็คือว่าพอตลาดหุ้นมันขึ้นมาแถวแถว high เดิม ก็จะมีแรงขายแรงขาย ตรงนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า anchoring ก็คือว่านักลงทุนคือหาค่าหาค่าหนึ่งมาวัด แล้วใช้ตัวนั้นเป็นการตัดสินใจในการกำหนดกลยุทธ์ของการลงทุน ซึ่งมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่การที่เราพึ่งเรื่องนี้โดยที่ไม่พึ่งปัจจัยอื่นมากเกินไปนะมันแปลว่าเรามีความลำเอียงในการตัดสินใจในการลงทุน ซึ่งอันนี้จะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ อย่างยกตัวอย่างในกราฟนี้ครับ Franklin Templeton ก็ถามนักลงทุนครับ เป็น sentiment survey ว่า ก่อนถามก่อนนะว่าคิดว่าผลตอบแทนในระยะยาวของตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะเป็นเท่าไหร่ นักลงทุนบอก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้ว Franklin เขาก็บอกว่าเปิดข้อมูลออกมาว่าปีหน้าเนี้ย เป็นเป็นเป็น paper research อะ
อืม
บอกว่าปีหน้าเนี่ยมีโอกาสนะตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะได้ผลตอบแทนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผ่านไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งครับให้นักลงทุนลืม ให้นักลงทุนลืมไปว่าเคย survey มา แล้วมาถามอีกทีนึงครับว่า คิดว่าผลตอบแทนของหุ้นอเมริกาในระยะยาวจะเป็นยังไงเขาบอกส่วนใหญ่ไปตอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับไอตัว paper นั่นไง คือตอนแรกตัวเองยังบอก สิบ อยู่เลย แล้ว paper บอกแค่หนึ่งปีข้างหน้านะบอกยี่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพออ่าน paper ปุ๊บไปเชื่ออย่างนั้น แล้วไปเชื่อในระยะยาวเชื่อผิดๆด้วย ต้องระวังนะครับ เพราะนั้นการเชื่อคนอื่นการเชื่อนักวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งเชื่อผมเนี่ยเชื่อเชื่อ FINNOMENA เนี่ยทำไม่ได้ ตามหลักกาลามาสูตรนะ ฟังเสร็จวิเคราะห์ คิดแยกแยะ แล้วตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่างสุดท้ายครับ Home Country Bias อ่า Franklin Templeton เอาตัวเขาบอกว่านักลงทุนในสหรัฐนะ มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หนักๆเลย แต่ถ้าเทียบหุ้นสหรัฐณปัจจุบันเนี้ยมีสัดส่วนใน เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยก็คือในหุ้นโลกเนี่ยเหลือแค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนให้เห็นว่าตัวนักลงทุนสหรัฐเองเนี่ย มีความ home bias คือยังอยากให้เงินมันยังอยู่ที่สหรัฐเหมือนเดิม ซึ่งถ้าดูไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผลตอบแทนย้อนหลังจริงๆใน สิบ ปีที่ผ่านมาหุ้นสหรัฐไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด หุ้นสหรัฐในรอบประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งหมด สี่สิบหก ประเทศที่ Franklin Templeton รวบรวมข้อมูลมามาที่จอผมก็ได้ครับ สี่สิบหก ประเทศที่ Franklin Templeton รวบรวมมาเนี่ยฮะ อเมริกาเนี่ยผลตอบแทนระยะยาว ยี่สิบ ปีอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง ครับ มันมีอีกหลายประเทศมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบีย เปรู อินโดนีเซีย ไทยก็มีนะฮะเกาหลีใต้
ครับ
เดนมาร์ก เช็ก รัสเซีย อินเดีย China พวกนี้ return ดีกว่าหุ้นอเมริกา Franklin Templeton กำลังจะบอกอะไร เขากำลังจะบอกนักลงทุนในอเมริกาว่าอย่าลงทุนในอเมริกาเยอะ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันใช้ได้กับในไทย
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่านักลงทุนที่ลงทุนกับ FINNOMENA หรือดูเราอยู่ตอนนี้ เรามีการกระจาย
อืม
การลงทุนในต่างประเทศเยอะขึ้นแล้วเพราะนั้นเราเอาสิ่งนี้แหละครับทักษะความรู้แล้วก็ mindset แบบนี้ที่ถูกต้องนะ เอาไปเผยแผ่หรือถ้าว่าแบ่งปันคนอื่น เราเห็นพ่อแม่เราหรือเพื่อนเราบอกโหถือแต่หุ้นไทยเยอะๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยข้างหน้าเป็นยังไง เราไม่รู้ แต่การกระจายความเสี่ยงออกไปข้างนอกเนี่ยมันทำให้เปิดโอกาสในการลงทุนแล้วเราเห็นภาพกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับรู้อย่างนี้แล้วเราควรทำยังไงต่อดีนะครับ
ฮะรู้อย่างนี้ก็ไปครับ
อันที่หนึ่งนะฮะก็คือเริ่มจับตาดูพฤติกรรมตัวเองให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราเปลี่ยนไปใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลเนี่ยก็ต้องดึงตัวเองกลับมานะครับ
ก็คือเราต้องหาชุดข้อมูลที่มันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าแค่เอาความรู้สึกไปว่าฉันจะซื้อหรือจะขายนะครับอ่าอย่างที่สองก็อย่างที่บอกครับการตัดสินใจควรมีข้อมูลมาสนับสนุนไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันแพงไปตรงนี้มันถูกไป
ครับ
ใช้เวลาเนี่ยเวลา FINNOMENA เราวิเคราะห์ข้อมูลนะดู valuation ดู momentum ดู fundamental เข้าไปดูหุ้นรายตัว earning growth มันโตจริงหรือไม่ แล้วเราจะเห็นครับว่าตลาดตอนนั้นสมเหตุสมผลในการเคลื่อนไหวของมันหรือเปล่านะครับหรืออย่างที่สามครับถ้าไม่รู้จะทำยังไงนะเทมเทมเพิลตันก็บอกว่าลองปรึกษาผู้ให้คำแนะนำทางด้านวางแผนการลงทุนที่คนเหล่านี้ เขามอง time span หรือว่าการลงทุนในระยะยาวมากๆ เขาไม่ได้มองแค่ short term หรือระยะสั้นๆ การที่เราเอาข่าว Morning Brief มาให้เล่าให้ฟังทุกวัน เราไม่ได้อยากให้คุณเทรดทุกวัน แต่ว่าข้อมูลพัฒนาการหรือ dynamic พวกนี้มันทำให้คุณเขาเรียกว่ากลับเข้าเข้ามาอยู่ในโลกของการลงทุน แล้วเราจะหาโอกาสการลงทุนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่เรายังรู้สึกว่าจิตใจเรายังไม่มั่นคง เรายังผันผวนกับข่าวอยู่ ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือ เข้าหาครับผู้แนะนำทางด้านการลงทุนของคุณ และเขาจะให้guideline หรือให้ทิศทางในการวางแผนการลงทุนของคุณได้ชัดเจนมากขึ้นครับ